และเดี๋ยวโยนะครับเข้าไปนะครับสักการะเจ้าแม่กวนอิมตั๋วมานะครับ เพื่อเข้าชมนะครับบริเวณด้านในแม่กวนอิมนะโยพาเพื่อนนะครับ ภายในเจ้าแม่กวนอิมแห่งเมืองทาคาซากิแห่งนี้เลยครับ
และตอนนี้โยก็อยู่ภายในเจ้าแม่กวนอิมขาวแล้วนะครับผม
เราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ บริเวณภายในเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบันไดวนนะ ขึ้นไปน่าจะข้างบนยอดของท่านเลยนะ โหหลายชั้นมาก โอ้โห ยังไม่สุดเลยครับ เหนื่อยแล้ว
มุมนี้เป็นวิวด้านบนสุดของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มองเห็นเมืองทากาซากิได้อย่างชัดเจนเลยครับ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆโยก็เดินมาถึงยอดแล้วนะ บริเวณนี้เป็นบริเวณยอดสุดนะของ เจ้าแม่กวนอิมนะ หรือพระโพธิสัตว์กวนอิมขาวนะครับผม อ่ะโอเค เดินลงแล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ การเดินขึ้นนะไป ด้านในนะครับของพระโพธิสัตว์กวนอิมขาวนะ หรือเจ้าแม่กวนอิมขาวแห่งเมืองทาคาซากินะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดินผ่านดอก วิสเทเรียอีกรอบนะครับอ่ะนี่ครับ แล้วเดี๋ยวโยพาเพื่อนๆนะครับ ไปกันต่อครับ